กลับมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับเทศกาลอาหารแมว 777 นะครับ ครั้งนี้เป็นการต้อนรับเทศกาลวันตรุษจีนนะฮะอยากให้มาบ่อยๆมากเลยฮะเทศกาลพวกนี้ วันนี้นะครับมีอะไรมาแจกบ้าง เป็นเทศกาลวันตรุษจีนนะฮะให้อาหารแมว 777 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเหมือนจะเป็น อันนี้คืออะไรเนี่ยคือด่านใหม่ใช่ไหมศัตรูที่ปรากฏในปีที่แล้วนะฮะมารวมอยู่ในด่านนี้ ศัตรูที่มาบ่อยนะครับ แล้วก็มีด่านไซโคลนนะฮะมีด่านต่างๆนะครับเบอร์เกอร์เรามีแล้ว ด่านพวกนี้เรามีแล้วอ่ะไม่เป็นไรด่านน้อยไม่เป็นไรอย่างน้อยก็มี777มา777เหมือนเดิมใช่ไหม เอ ขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งแล้วแต่ดวง เอ้ยโอ้โหนิดเดียวเท่าไหร่เนี่ย200กว่า หรือว่า100กว่า เท่าไหร่133เป็น910นะฮะ ดีมากแพ็ควันนี้เป็นแพ็คของ Ultra Selection จริงๆพวกเปิดแพ็คไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วนะฮะช่วงนี้เพราะว่าเปิดไปเยอะแล้วผมมี Platinum Capsule อยู่อันนึงเปิดเลยแล้วกัน ไม่ต้องลุ้นอะไรมาก วุ สู้กับเอเลี่ยนกับแบล็ก ก็น่าจะเป็นตัวเก่าใช่ไหม มาจากแพ็คไหนไม่เคยเห็น ใครที่เข้ามาวันนี้เนี่ยรีบเล่นด่านนี้นะฮะด่านฟาร์ม XP นะครับ รอบละ1ล้าน XP แต่ว่าอาจจะต้องใช้พวกนี้หน่อยหีบสมบัติอะไรอย่างนี้เพื่อจะได้การันตีนะฮะมีเวลาแค่วันเดียวนะครับผมฟาร์มมาแล้วประมาณ5ล้านคือก่อนหน้านี้มันมีหลายตัวที่เราได้มาแล้วไม่ได้อัพ XP เลยนะฮะไม่ได้อัพเลเวลเลย รอบนี้ได้เวลาฟาร์ม มีด่านมาใหม่ตั้งแต่ปีใหม่นะครับผมไม่ได้เล่นเลย ด่านปีใหม่ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่ Another New Year Happy New Year ยังอยู่นี่คือด่านเมื่อกี้ใช่ไหม ศัตรูที่เราพบบ่อยในปีที่แล้วนะฮะ เป็นบ้านธรรมดาแค่ 5,000 มีกระรอกมาตัวหนึ่ง ส่งใครไปดี อ่ะไป เรียบร้อย <laughs> ได้อะไร XP บวก5คืออะไรไอเทมใช่ไหมเนี่ย ด่านต่อไปคือบวก4การันตีด้วยนะ ทำไมด่านมันง่ายจัง อ๋อคือแต่ละตัวแต่ละด่านเลยเหรอ ด่านแรกคือกระรอกด่านที่2คือ ตัวอื่นมาเรื่อยๆมี5ด่านเอามา คือเหมือนเป็นด่านแจกของใช่ไหมเนี่ย ไม่มีอะไร เหมือนเดิมไปไปไป นี่ผมอัปเกรดตัวเจ้าคิวเบมานะฮะ เลเวล30แมวแท้งอีกตัวหนึ่ง เอามาเป็นสายแท้ง คิวเบเดินช้านะ ช้ามาก แต่ว่า cooldown เร็ว ศัตรูแค่ตัวเดียวจริงๆเหรอ บวก4 XP เป้ยเป้ย อ่ะอัปเกรดไปเลยไปเป้ยเป้ย ได้มานานแล้วยังไม่ได้อัปเกรด โอ้โห5 ล้านเกือบหมดเลยอะ ไม่พอ ด่านที่3คือใคร โอ้แองเจิลแองเจิล อือฮึ ราเมงตีไป แค่ตัวเดียวใช่ไหม <laughs> ด่านแค่ตัวเดียวนี่เป้เป้ยน่ารักมาก โอ้ยสู้กับเลสนะฮะเป้เป้ย ทุบทีเดียวบ้านพัง มา ทุบเลยเป้เป้ย ถ้าร่างอีโวน่าจะเป็นร่างที่แบบมีสีสันใช่ไหม ตอนนี้เป็นขาวดำอยู่ โอเคเหลือด่านหนึ่งฮะ ทุบซะ ด่านไม่มีอะไรเลยฮะอันนี้ หมดแล้ว5ด่าน ยังมีอีกเหรอ มีอีกด่านหนึ่งอ๋อได้ rare ticket แจก rare ticket <laughs> ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน โอเค <laughs> ขับรถถังมาเลย ได้เลยเจ้าแมวเจอเป้ยๆหน่อย ทุบรถถังได้ไหม อื้ออุเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป้ยๆทุบยังไม่เป็นไรเลย ทุบอีกทีหนึ่งWhat เดี๋ยวนะ น่าจะไม่ธรรมดาซะแล้วตัวนี้ น่าจะไม่ใช่ตัวธรรมดาซะแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทำไมด่านแรกๆคือเล่นง่ายเฮ้ knockback ไป โอเค นึกว่าจะแบบเก่งเวอร์อะไรอย่างงี้ rare ticket เย้เคลียร์ไปหนึ่ง ผมสู้พวกด่านพวกนี้ก่อนแล้วกันด่านแปลกๆ Mystery Package ให้อะไรโอ้ให้100,000แล้วก็พวกไอเทมต่างๆ ตามนี้เลยโอ้ แจกของดีมาก อันนี้ก็ด่านแจกของโอ้โห แมวกล่องเหรอ วามาซอน <laughs> เจ้าแมวกล่อง ไม่เดินด้วยอ่ะนี่คือบ้านเขาเลยหรือเปล่า เป็นแมวที่เป็นบ้านอยู่แล้วไปไปเป้ย วามาซอน ทุบ เอ้ย เฮ้ย ทำไมพลังบ้านไม่ลด เฮ้ยเขากัดอยู่นะหรือว่า knockback เมื่อกี้ อ๋อ พังก่อน Rich Cat อ้าว ได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งเหรอ นึกว่าได้ทั้งหมด โธ่ ด่านตรุษจีนนี่ศัตรูเหมือนเดิมไม่มีอะไรเป็นด่านแจก cat food ไปไปเป้ยพอดีเลยนะฮะไปเป้ยเข้ากับตรุษจีนพอดี อาหารแมว20โอเค ผมฟาร์ม XP นะฮะเดี๋ยวจะอัปเกรดไปเป้ยนะครับอีโวล่าง นี่คือด่านฟาร์ม XP นะฮะ ศัตรูมี Red กับ Black แต่ไม่ยากมาก เหมือนเพื่อมาแจกโดยเฉพาะ มีเจ้าคิงคองนะฮะ ตัวใหญ่ตัวหนึ่งเป็น Black โอเค ได้มาล้านหนึ่ง อีโวเป้ยๆมา เป็นยังไง เพิ่มสีสันเข้าไป นี่เท่มาก สู้กับ Red นะฮะ เป้ยเป้ยสู้กับ Red ได้นะครับ Area Attack ด้วย อัปเกรดเป้ยเป้ยมาพอดีเลยนะฮะ เราจะมาลุยด่านนี้ Baron Field Strike นะครับ เหมือนจะเป็นเจ้าแมวน้ำที่เป็นสีแดงนะฮะ เป็น Red Red Alert 1 Continue ไม่ได้ด้วยนะ แพ้แล้วแพ้เลย บ้าน 550,000 ฮะ มีซอมบี้ด้วยเหรอ มี Black ด้วยมีซอมบี้ด้วย โอเค ไม่รู้ว่าศัตรูมีอะไรบ้างนะฮะ ไปเรื่อยๆก่อน ไปเรื่อยๆก่อน โคนอสมา ยังไม่มี Red มาสักตัวเลย กาโอะมา น้องหมาซอมบี้กับ Black มาแล้ว มาด้านหลังแล้ว ไปเป้ยมา ทุบเลยไปเป้ย คิงคองซอมบี้ด้วยเหรอ ไม่รู้ว่ามีซอมบี้ด้วยฮะ คิงคองซอมบี้นี่ตัวป่วนเลย ไปด้านหลังแล้ว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรด่านแรกอยู่ น่าจะยังไม่ยากมาก จัดทีมมาสู้กับ Red ไม่มี Red สักตัวหนึ่ง น่าจะเป็นบอส เจ้าบารอน ตีบ้านไป มาแล้วนี่ไง มี Red แค่ตัวเดียวคือบอส ที่เหลือซอมบี้กับ Black โอ้โห ไม่เป็นไร เป้ยเป้ยน่าจะสู้ได้กับ Red ตัวนี้ โอ้โห ซอมบี้มันตัวตอด ซอมบี้เยอะมาก อือฮึ เป้ยเป้ยสู้ไหวไหม ทุบไป ทุบซะ แต่น่าจะสู้ได้อยู่อันนี้ด่านแรก ทุบซะ ยังไม่บินฮะ หมดแล้วซอมบี้ ยังมีอีก โอ้โห ไปแล้วบาลอน ตัวแรก โอ้ซอมบี้มาด้านหลังนี่ไง ซอมบี้มันป่วนน่ะ พังบ้านไปเลย แล้วจิงโจ้ด้วยนะ ต่อยรัว โอ๊ยไปเป้ยบินแล้วฮะ คูลดาวอยู่ เงินเยอะ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ซอมบี้เยอะมาก ด่านที่2จะมีซอมบี้ไหม เฮ้ย พังบ้านไปเลยอีกพันเดียวเอง แคตตามิน A 3 อัน ด่านที่2ศัตรูเปลี่ยนหรือเปล่า อ้าว ต้องรอ cooldown เป็นด่านแนว cooldown อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน ดูว่าศัตรูเปลี่ยนไหม สถานที่เปลี่ยน บ้านเพิ่มขึ้นมาฮะ HP โอ้โห เหมือนเดิมอีกแล้ว นึกว่าจะเปลี่ยน มีซอมบี้กับแบล็ก ต่อไปเรื่อยๆก่อน ไปเป้ยมา ลุย มาแล้ว เจ้าแมวน้ำ มาพร้อมแก๊งซอมบี้กับแบล็ก แสดงว่าศัตรูเหมือนกันทั้งหมด แต่ว่าเปลี่ยนความยาก อาจจะ HP เยอะขึ้นนะฮะ damage เยอะขึ้นอะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เฮ้ย จิงโจ้ จิงโจ้ ไปเป้ยไปแล้วเหรอ นี่ไง แค่ด่านที่2ทำไมมันยากขึ้นอย่างงี้ โอเค โอเค รอ cooldown เป้ยๆก่อน ยิงไป ไม่มีตัวสู้ซอมบี้เลย เป้ยเป้ย cooldown นานน่ะ คนออสโอคนออสบินแล้ว โอ้โห จิงโจ้ซอมบี้มา ไปละจิงโจ้ โอเค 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 รอเป้ยเป้ย มาสู้กับเจ้าแมวน้ำ คนออสมาก่อน โอ้โห มาเรื่อยๆเลยฮะ ไปเป้ยเร็ว ไปเป้ยเร็ว ไปเป้ยมา จัดการแมวน้ำหน่อย ไปเป้ย โอ้โอ้จิงโจ้ จิงโจ้ จิงโจ้มุดไป จิงโจ้มุดไปด้านนู้น จัดการจิงโจ้ก่อนไปเป้ย ไปยังไปแล้วใช่ไหม แต่ยังเป็นกระโหลกอยู่นะ เดี๋ยวฟื้นขึ้นมาใหม่ อ่าฮะ ยังอยู่ ยังอยู่ โอเค โอเค บินแล้ว เรียบร้อย เจ้าแมวน้ำ ไป ถล่มบ้าน ข้างหลังมีไหม ไม่มีนะ ไม่ใช่มุดมาด้านหลัง พังบ้านเรา ทุบเลยไปเป้ย เย้ <laughs> ได้โคมา5อัน